2. เส้นลมปราณมือหยางหมิง ลำไส้ใหญ่ The Large Intestine Meridian of Hand หยางหมิง จุด LI1 ซางหยาง ความหมายซางแปลว่าเสียงดนตรีที่สัมพันธ์กับธาตุโลหะ หยางแปลว่าหยางของอินหยาง ลำไส้ใหญ่เป็นธาตุโลหะ จึงสัมพันธ์กับเสียงซาง เส้นลมปราณมือหยางหมิงลำไส้ใหญ่เป็นเส้นลมปราณหยาง จุดเฉพาะจุดจิง ตาน้ำ ตำแหน่งอยู่มุมล่างด้านเรเดียลของเล็บนิ้วชี้ห่างจากมุมเล็บ 0.1 ชุน ข้อบ่งใช้ หูหนวก ปวดฟัน คออักเสบ คางทูม ต้อหิน มือชา ไข้ หมดสติ สรรพคุณเด่น ไข้ หมดสติ วิธีฝังเข็ม แทงตรง 0.1 ชุน หรือเจาะปล่อยเลือดออก จุด LI2 เออเจี้ยน ความหมาย เออ แปลว่าสอง เจี้ยน แปลว่าช่องว่างหรือจุดฝังเข็ม จุดเออเจี้ยง เป็นจุดที่สองของเส้นลมปราณมือหยางหมิงลำไส้ใหญ่ จุดเฉพาะจุดอิงน้ำพุ ตำแหน่งกำมือหลวม จุดอยู่ในร่องของเรเดียลของและหน้าข้อเมทาคาร์โพฟาแลงเจียลที่สอง ตรงแนวบรรจบกันของฝ่ามือและหลังมือ ข้อบ่งใช้ ตาลาย เลือดกำเดาไหล ปวดฟัน เจ็บคอ ใบหน้าเป็นอัมพาต ไข้ วิธีฝังเข็มแทงตรง 0.2 ถึง 0.3 ชุน จุด LI3 ซาเจียน ความหมาย ซาน แปลว่าสาม เจียน แปลว่าช่องว่างหรือจุดฝังเข็ม จุดซานเจียนเป็นจุดที่สามของเส้นลมปราณมือหยางหมิงลำไส้ใหญ่ จุดเฉพาะจุดซูลำธาร ตำแหน่งผู้ป่วยกำมือหลวม จุดอยู่ในร่องด้านเรเดียลและหลังข้อเมทาคาร์โพฟาแลงเจียลที่สอง ตรงแนวบรรจบของฝ่ามือและหลังมือ ข้อบ่งใช้ ปวดตา ปวดฟัน เจ็บคอ ไข้ ท้องอืด ท้องร้องโครกคราก วิธีฝังเข็มแทงตรง 0.5 ถึง 0.8 ชุน จุด LI4 จุดเหอกู ความหมาย เหอ แปลว่าบรรจบ กู แปลว่าหุบเขา จุดเหอกู อยู่ในร่องระหว่างกระดูกสองชิ้น จุดเฉพาะจุดหยวน ตำแหน่งอยู่หลังมือระหว่างกระดูกเมทาคาร์พอลที่ 1 และ 2 ระดับกึ่งกลางของกระดูกเมทาคาร์พอลที่ 2 ข้อบ่งใช้ โรคตามเส้นลมปราณ ปวดไหล่ ปวดแขน ปวดศอก ปวดมือ ชานิ้วมือ อัมพาตครึ่งซีก กลุ่มอาการปวดข้อ กลุ่มอาการอ่อนแรง ข้อไหล่ยึด 2. โรคของศีรษะและอวัยวะรับความรู้สึก ปวดศีรษะ เวียนศีรษะ ตาบวม แดง และปวด ตาบอดกลางคืน เลือดกำเดาไหล ไซนัสอักเสบ ปวดฟัน ไทมัส คางทูม หน้าบวม ฝีบนใบหน้า ปากเบี้ยว ตาเบี้ยว หูหนวก เสียงอื้อในหู 3. โรคทางเดินหายใจ โรคหวัด เจ็บคอ เสียงหาย 4. โรคทางเดินอาหาร ปวดกระเพาะอาหาร อาเจียน ลำไส้อักเสบ ท้องเสีย ท้องผูก 5. โรคระบบหัวใจ เจ็บหัวใจ 6. โรคทางนรีเวช โรคขาดประจำเดือน ปวดประจำเดือน Delay Labor รกค้าง น้ำคาวปลานาน น้ำนมไม่พอ เต้านมอักเสบ 7. โรคทางจิตอ่อนแรง โรคชักในเด็ก เททานัส โคม่า โรคซึมเศร้า มาเนีย โรคเกร็ง สปาซึม โรคเกร็งกระดูก ออปติโทโทนอส โรคลมชัก 8. โรคอื่นๆ มาลาเรีย บวม เบาหวาน retention of urine โรคลมพิษ โรคหิดเหา โรคไฟลามทุ่ง สรรพคุณเด่น โรคจากความร้อน เหงื่อออกมาก วิธีฝังเข็ม แทงตรง 0.5 ถึง 1 ชุน จุด LI5 หยางซี ความหมายหยาง แปลว่าหยางของอินหยาง ซี แปลว่าลำธาร หยางคือเส้นลมปราณหยาง จุดหยางซีอยู่ในร่องมือ ลำธารบนภูเขา จุดเฉพาะจุดจิงแม่น้ำ ตำแหน่งอยู่หลังข้อมือ กำมือชูนิ้วหัวแม่มือขึ้นจุดนี้อยู่ตรงปลายรอยพับข้อมีด้านเรเดียลตรงรอยบุ๋มระหว่างเอ็นของกล้ามเนื้อ extensor pollicis longus กับเอ็นของกล้ามเนื้อ extensor pollicis brevis ข้อบ่งใช้ ปวดศีรษะ ตาแดง หูหนวก หูมีเสียงดัง ปวดฟัน คออักเสบ ปวดข้อมือ วิธีฝังเข็มแทงตรง 0.5 ถึง 0.8 ชุน จุด LI6 เพียนลี่ คำว่าความหมายเพียนแปลว่าแตกแยกลี่ แปลว่าผ่าน เส้นลมปราณมือหยางหมิงลำไส้ใหญ่ มีแขนงแยกจากจุดเพียนลี่ไปยังเส้นลมปราณมือไท่อินปอด จุดเฉพาะจุดรั่ว ตำแหน่งอยู่ด้านเรเดียลของหลังแขน บนแนวเส้นต่อระหว่างหยางซีกับจุดฉวีฉือและเหนือจุดหยางซี3ชุน ข้อบ่งใช้ ตาแดง หูมีเสียงดัง เจ็บคอ ปวดมือและแขนเลือดกำเดาไหล บวมน้ำ สรรพคุณเด่น บวมน้ำ วิธีฝังเข็ม แทงตรงหรือแทงเฉียง 0.5 ถึง 0.8 ชุน จุด LI7 เหวินลิ่ว ความหมายเหวินแปลว่าอบอุ่น ลิ่วแปลว่าเลื่อนไหล จุดเหวินลิ่วใช้อบอุ่นเส้นลมปราณและช่วยไหลเวียนลมปราณ จุดเฉพาะจุดจุดซี่ ตำแหน่งอยู่ด้านเรเดียลของหลังแขน บนแนวเส้นต่อระหว่างจุดหยางซีกับจุดฉวีฉือ เหนือจุดหยางซี5ชุน ข้อบ่งใช้ คออักเสบ ใบหน้าบวม ปวดศีรษะ ฝี ปวดไหล่และหลัง ปวดท้อง ท้องร้องโครกคราก สรรพคุณเด่น ปวดท้อง ท้องร้องโครกคราก วิธีฝังเข็ม แทงตรง 0.5 ถึง 1 ชุน จุด LI8 เซี่ยเหลียน ความหมายเซี่ยแปลว่าด้านล่าง เหลียนหอรอเอียนอเหลียน แปลว่าขอบจุดนี้อยู่ล่างต่อจุดสร้างเหรียญ ตำแหน่งอยู่หลังมือด้านเรเดียน อยู่ตรงแนวเส้นที่ลากระหว่างจุดหยางซีและจุดทวีฉือ อยู่ต่ำกว่าข้อพับศอกมา 4 ชุน ข้อบ่งใช้ ปวดศีรษะ เวียนศีรษะ ปวดตา ปวดข้อศอกและแขน ปวดท้อง ท้องอืด สรรพคุณเด่น ปวดท้อง ท้องร้องโครกคราก วิธีฝังเข็มแทงตรง 0.5 ถึง 1 ชุน จุด LI9 สร้างเหรียญ ความหมาย สร้าง แปลว่าด้านบน เหรียญ แปลว่าขอบ จุดนี้อยู่เหนือต่อจุดเซี่ยเหรียญ ตำแหน่งอยู่หลังมือด้านเรเดียลของหลังแขนบนแนวเส้นต่อระหว่างจุดหยางซีกับจุดฉวีฉือ เหนือจุดหยางซี 5 ชุน ตรงแนวเส้นที่ลากระหว่างจุดหยางซีและจุดฉวีฉืออยู่ต่ำกว่าข้อศอกลงมา 3 ชุน ข้อบ่งใช้ ปวดศีรษะ ปวดไหล่และแขน อัมพาตครึ่งซีก ชามือและแขน ปวดท้อง ท้องอืดแน่น วิธีฝังเข็มแทงตรง 0.5 ถึง 1 ชุน จุด LI10 โซซานหลี่ ความหมายโซแปลว่าแขน ซานแปลว่า 3 หลี่แปลว่าชื่อเรียกหน่วยระยะทางในสมัยโบราณ จุดโซซานหลี่อยู่ที่แขนใต้จุดฉวีฉือ 3 ชุน ในท่าแขนเหยียดออก ตำแหน่งอยู่ด้านเรเดียลของหลังแขน บนแนวเส้นต่อระหว่างจุดหยางซีกับจุดฉวีฉือ อยู่ต่ำกว่าข้อศอกลงมา 2 ชุน ข้อบ่งใช้ ปวดฟันแก้บวม แขนไม่มีแรง ปวดท้อง ท้องเดิน สรรพคุณเด่น ปวดท้อง ท้องเดิน วิธีฝังเข็มแทงตรง 0.8 ถึง 1.2 ชุน จุด LI11 ฉวีฉือ ความหมายฉวีแปลว่าโค้งงอ ฉือแปลว่าบึง เมื่องอข้อศอกจุดฉวีฉืออยู่ตรงรอยบุ๋มของข้อศอก จุดเฉพาะเป็นจุดเหอทะเล ตำแหน่งอยู่ระหว่างเรเดียลของข้อศอก งอข้อศอกเป็นมุม 90 องศา จุดนี้อยู่กึ่งกลางระหว่างจุดฉือเจ๋อกับ Internal Epicondyle ของกระดูก Humerus ข้อบ่งใช้ 1. โรคเส้นลมปราณ ปวดไหล่ ปวดหลัง ปวดบั้นเอว แขนอักเสบ และบวมข้อศอก ปวดและจำกัดการเคลื่อนไหว ข้อศอกและแขนเกร็งหรือออกแรง แขนลีบ อ่อนแรง อัมพาตครึ่งซีก 2. โรคของศีรษะและอวัยวะรับความรู้สึก ปวดศีรษะ เวียนศีรษะ เสียงอื้อในหู หูหนวก ปวดบริเวณด้านหน้าของหู ตาแดงและปวด สายตามัว ปวดฟัน คอบวม เจ็บคอ 3. โรคทางเดินหายใจ ไอ หอบ หืด แน่นอก กระสับกระส่าย นอนไม่หลับ 4. โรคทางเดินอาหาร ปวดท้อง ท้องเสีย ท้องผูก อาเจียน ลำไส้อักเสบ ไส้ติ่งอักเสบ 5. โรคทางจิต Mania Depression and Insanity Timidness 6. โรคอื่นๆ โรคคอพอก โรคผื่นเป็นน้ำเหลือง โรคลมพิษ โรคหิดเหา โรคไฟลามทุ่ง โรคฝีคัณฑสูตร ผิวแห้ง โรคความดันโลหิตสูง โรคไข้ โรคหวัด เป็นไข้เนื่องจากความเย็น มาลาเรีย เบาหวาน บวม เต้านมอักเสบ คออักเสบ ปวดฟัน ตาแดง วัณโรค ต่อมน้ำเหลือง ลมพิษ ปวดบวมมือและแขน แขนไม่มีแรง ไข้ ความดันโลหิตสูง ข้อศอกเทนนิส ปวดท้อง ท้องเดิน อาเจียน โรคจิต อาละวาด สรรพคุณเด่น ไข้ ปวดท้อง ท้องเดิน อาเจียน ลมพิษ วิธีฝังเข็ม แทงตรง 1 ถึง 1.5 ชุน จุด LI 12 โจวเหลียว ความหมายโจวแปลว่าข้อศอก เหลียวแปลว่าร่อง จุดนี้อยู่ที่ข้อศอกติดกับร่อง ตำแหน่งอยู่ด้านข้างของแขนส่วนบน อยู่เหนือต่อจุดชวีฉือ 1 ชุน เมื่องอข้อศอกจุดนี้จะอยู่ในแนวขอบด้านในของกระดูกแฮมเมอรัส ข้อบ่งใช้ เจ็บขา ชา การเกร็งของกล้ามเนื้อของข้อศอกและแขนส่วนล่าง วิธีฝังเข็มแทงตรง 0.5 ถึง 0.8 ชุน จุด LI 13 โซอูหลี โซแปลว่าแขน อูแปลว่า 5 รีแปลว่าชื่อเรียกหน่วยระยะทางในสมัยโบราณ จุดนี้อยู่บนแขนส่วนบน อยู่ต่ำกว่าจุดเทียนฟู่ 5 ชุน ตำแหน่งอยู่ด้านข้างของแขนส่วนบน ในแนวเส้นที่ลากระหว่างจุดฉวีฉือกับจุดเจียนยุหวีอยู่เหนือต่อจุดฉวีฉือ 3 ชุน ข้อบ่งใช้ ปวดเกร็งที่ข้อศอกและแขนส่วนล่าง วัณโรคต่อมน้ำเหลือง วิธีฝังเข็มแทงตรง 0.5 ถึง 1 ชุน จุด LI 14 ปีเน่า ความหมายปี้แปลว่าต้นแขน เน่าแปลว่ากล้ามเนื้อต้นแขน จุดปี้เน่าอยู่ตรงกล้ามเนื้อต้นแขน ตำแหน่งอยู่ด้านเรเดียลของต้นแขน ตรงปลายมุมล่างสุดของกล้ามเนื้อเดลทอยด์อยู่บนเส้นต่อระหว่างจุดชวีฉือกับจุดเจียนยุหวีเหนือจุดชวีฉือ 7 ชุน ข้อบ่งใช้ ปวดไหล่และแขน คอเกร็ง โรคตา ต่อมน้ำเหลือง สรรพคุณเด่น โรคตา วิธีฝังเข็มแทงตรงหรือแทงเฉียงขึ้นบน 0.5 ถึง 1.2 ชุน จุด LI 15 เจียนยุหวี ความหมายเจียนแปลว่าไหล ยุหวีแปลว่ามุม จุดเจียนยุหวีอยู่ตรงมุมหัวไหล่ จุดเฉพาะจุดตัดเส้นมือหยางหมิงลำไส้ใหญ่กับเส้นลมปราณหยางเฉียว ตำแหน่งอะโครเมียน เฉียงลงหน้าที่มีรอยบุ๋มระหว่างอะโครเมียนกับ Greater Tuberosity ของกระดูกแฮมเมอรัส กางแขนขึ้น 90 องศา หัวไหล่จะเกิดรอยบุ๋ม 2 รอย จุดนี้อยู่ตรงรอยบุ๋มหน้าซึ่งใหญ่กว่า ข้อบ่งใช้ ปวดเกร็งไหล่และแขน ลมพิษ วัณโรค ต่อมน้ำเหลือง วิธีฝังเข็มแทงตรงหรือแทงเฉียงลงล่าง 0.8 ถึง 1.5 ชุน จุด LI 16 จวีกู้ ความหมาย จวี แปลว่าใหญ่ กู แปลว่ากระดูก ในสมัยโบราณเรียกกระดูกไหปลาร้าว่าจวีกู จุดนี้จะอยู่ติดกับส่วน Acromial End ของกระดูกไหปลาร้า ตำแหน่งอยู่บนไหล่ตรงรอยบุ๋มระหว่าง Acromion ระหว่างกระดูกไหปลาร้าและปลายของกระดูกสะบัก ข้อบ่งใช้ ปวดเกร็งและอ่อนแรงของหัวไหล่และแขน วัณโรคต่อมน้ำเหลืองและโรคคอพอก วิธีฝังเข็มแทงตรง 0.5 ถึง 1 ชุน จุด LI 17 เทียนติ่ง ความหมายเทียน แปลว่าสวรรค์ ติ่ง แปลว่าภาชนะปรุงอาหารโบราณที่มีห่วงจับสองข้างเปรียบได้กับศีรษะ จุดนี้อยู่ที่คอต่ำกว่าใบหู ตำแหน่งอยู่ด้านข้างของคอ ตรงขอบหลังของกล้ามเนื้อ Sternocleidomastoid หรือกระดูกส่วนอกในระดับยอดลูกกระเดือก เป็นจุดกึ่งกลางของเส้นที่ลากระหว่างจุดฟูทู LI 18 และจุดเฉวียนผิน ST 12 ข้อบ่งใช้ เสียงหายเฉียบพลัน เจ็บคอ วัณโรคต่อมน้ำเหลือง โรคคอพอก วิธีฝังเข็มแทงตรง 0.5 ถึง 0.8 ชุน จุด LI 18 จุดฟูทู ความหมาย ฟู แปลว่าด้านข้าง ทู แปลว่าส่วนนูน จุดฟูทูอยู่ข้างลูกกระเดือก ตำแหน่งอยู่ข้างคอห่างจากลูกกระเดือกไปทางด้านข้าง 3 ชุน อยู่ระหว่างขอบหน้าและขอบหลังของกล้ามเนื้อสเตอร์โนไคลโดมาสทอยด์ กระดูกอกส่วนอก ข้อบ่งใช้ ไอ หอบ พูดไม่มีเสียง เจ็บคอ วัณโรคต่อมน้ำเหลือง คอหอยพอก วิธีฝังเข็มแทงตรง 0.5 ถึง 0.8 ชุน จุด LI 19 โขเหอเหลียว ความหมายโข แปลว่าปาก เหอ แปลว่าเม็ดธัญพืช เหลียว แปลว่าร่องเม็ดพืชเข้าสู่กระเพาะอาหารผ่านทางปาก จุดนี้อยู่ในร่องด้านข้างของริมฝีปาก ตำแหน่งอยู่บนริมฝีปากบน อยู่ต่ำกว่าขอบด้านนอกของรูจมูก ระดับเดียวกับจุดซุยโกว GV 26 ข้อบ่งใช้ คัดจมูก น้ำมูกไหล ไอเป็นเลือด ปากเบี้ยว หน้าเบี้ยว วิธีฝังเข็มแทงตรงหรือแทงเฉียง 0.3 ถึง 0.5 ชุน จุด LI 20 อิ้งเซียง ความหมาย อิ้ง แปลว่ารับ เซียง แปลว่ากลิ่นหอม จุดอยู่ข้างจมูก ใช้รักษาความผิดปกติทางจมูก จมูกทำหน้าที่รับกลิ่น จุดเฉพาะจุดตัดของเส้นมือหยางหมิงลำไส้ใหญ่ และเส้นเท้าหยางหมิงกระเพาะอาหาร ตำแหน่งอยู่ในร่องข้างจมูก ระดับเดียวกับกึ่งกลางปีกจมูก ข้อบ่งใช้ เลือดกำเดาไหล คัดจมูก ปากเบี้ยว คันใบหน้า พยาธิตัวกลมในท่อน้ำดี วิธีฝังเข็มแทงเฉียงหรือแทงราบ 0.3 ถึง 0.5 ชุน